หรอกนะ ไม่ไปได้ป่ะ เพื่อนเห็นแบบผมป่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับเกม Inner Eye ที่แปลมาจากอ่าตาชั้นในครับ นั่นแหละครับ ก็ไปดูกันเลย Let's go
Eh, aduh,
เสียงอะไรรถปะ ตอนนี้รถจอด
malah motor segala lagi.
Every
Aduh,
everything went fast
tukang tong sampah segala lagi.
โอ้
Sial.
ภาษาอังกฤษอีกแล้ว damn it
Eh, ada rumah.
นี่มันว่าไปเลย ฉันนั้นมาที่บ้านอ่ะแต่ยังไม่เห็นเลย
Gue simpan di sini aja dah motornya.
มันแปลว่าอะไรนะเอ้ย โอเค อ๋อ โอเคครับ นี่คือสอนแล้วเขาเริ่มสอน โอเค โอเค อะไรอะทำอะไรเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ มาลื่นไหลมาก โอ้โหนี่มันตัวแรง นี่เอ่อสกูปี้ไอ สุดแรง ท่อไม่ดัง แต่เอ่อใส่อันนี้โลแรง โชค Y Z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  อีกที นี่แหละ ชูล่า นี่มัน อะไรไม่รู้ โอเค นี่อะไรอะ เหมือนเรามาอยู่เอ่อเจอบ้านหลังนึงนะครับ แบบเหมือนน้ำมันจะหมดนะ ตอนนี้ไม่อะไรป่ะ เออ เฮ้ย อุ้ย เราไม่เห็นเงาตัวเองครับ แต่เห็นไฟ เออเออโอเค เข้าไปข้างในก่อน
Punten.
Excuse me
Hmm,
ขอโทษนะครับ um I don't think here
kayaknya gak ada siapa-siapa.
เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้เสียงปิดประตู ตกใจหมดเลย Find something อ่า นี่คือเก้าอี้ แก้วกาแฟ เอ้า หยิบแก้วกาแฟขึ้นมาดูได้ มันมีอะไรให้ดู ทิ้งไปได้ปะ ไม่เห็นมีอะไรให้ดูเลย โอเค วางไว้เถอะ เออ อืม อุ้ย บ้านเล็กๆเลยนะ แต่แบบ อุ้ย เอาเยอะมาก ผมปิดประตูได้ปะ ผมปิดประตูอะ นั่นอะไร เฮ้ย ประตู ไม่ใช่ นี่ขันป่ะ โอ้ย มีขันด้วย วิ่งก็ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เกมนี้วิ่งไม่ได้ แต่มันหยิบได้ทุกอย่างนะ โอ้ นี่คือรังอะไรเนี่ย เปิดได้ด้วยเหรอ อ่านไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ดูว่าจะเช็คได้ทุกรังเลย เอ้ย เช็คได้ทุกรังเลยเหรอ เอา เอาละ นี่ผมใช้ซัมซุง ซัมซุง รุ่น ซัมซุง สามสามแปดเก้าเจ็ด อะไรไม่รู้ โอเค อ๋อ นี่ล็อกนะครับ นี่อะไร แต่หลังแง้มดูได้ มีอะไรข้างใน สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล มีอะไรอยู่ไหม สวัสดีครับ เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ แค่เหมือนจะนะ น่ากลัวเป็นบ้าแล้วเว้ย ไม่มีอะไรบอกเลยเหรอว่าแบบ วิ่งไม่ได้หน่อยหรอ โอ้โห ให้เดินยังเนี่ย โอ้ย เอาอีกแล้ว นี่ทางไหนอะ ทางที่เรามาปะ วันนี้เราจะเป็นหน้าบ้านทางที่เรามานะ ผมว่าห้องนี้แหละ ห้องนี้มีไฟ อุ้ย นี่ห้องน้ำ ปิดประตู กันยุงเข้าก่อน นี่อะไรโผล่มาจากน้ำอ่ะเนี่ย แง่เลยนะ นี่อะไร สบู่ เฮ้ย เอ้า อันนี้ก็ดูได้เนี่ย แล้วถ้าเป็นสบู่เป็นรูนี่สบู่ปะเนี่ย หรืออะไรเนี่ย อ้าว ยังมีโถส้วมด้วย แล้วห้องน้ำมันต้องมีละ ผมมีอะไรจะบอกครับท่านผู้ชม ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ จุ๊บ มา ขวาท่านผู้ชม ขวานี่ เจ้า เอาล็อก นี่แหละผมว่าห้องนี้อะ ผมพนันได้เลยว่าห้องนี้แหละ อ่า มีไฟออกมาห้องในเนี่ย อ๋อ มันมีกุญแจ โอเคครับ ไม่อย่าไปสนใจไป ที่นอน ผมว่าออกไปแม่งมีประเด็นแน่เลย เชื่อผมป่ะ มัน เอ้ย จะมีอะไรก็มีเสียงหน่อยดี ไม่มีนะ ไปนะ แล้วที่ผมได้กุญแจมาแต่ไม่รู้เป็นห้องไหน เดินไปก่อนละกัน อ่า อืม น่ากลัวชิบหาย โอเค ไม่ใช่ห้องนี้ ผมไปก่อน เจออะไรจะได้เดินหนี โอเค ไม่มี เพราะว่าห้องนี้ว่ะท่านผู้ชม เชื่อผมป่ะ พนันได้เลยว่าห้องนี้ เอ้ย อ๋อ รูปใครผมก็ไม่รู้ นี่รูป เอ่อ นาย เอ่อ อะไรเนี่ย สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เดีย โอเค สองพันสิบเจ็ด อะไรสักอย่าง โอเค เหมือนจะเป็นรหัสหรือเปล่าไม่รู้ แต่จำไว้ก่อน สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะเฮ้ย เชี่ย ตกใจหมดเลย กูโดนคน
มีกระดาษทิชชู่ด้วย
เชี่ยนี่มันบนโต๊ะ เอ้ย อ๋อ อ๋อ เน้นแต่กระดาษทิชชู่ มีอันนี้กุญแจ เอาเก็บกุญแจไม่ได้อะ โอเค ต้องเดินใกล้กว่านี้ โอเค ตอนนี้กุญแจมีกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีกระดาษตรงนี้ เขียนไว้ว่า เอ่อ ซีเมน ซีเมนแจ็ค ไอ้ อ่า อะไร อ๋อ อ๋อ ช่างมันเถอะครับ <laughs> เดี๋ยวผม ผมได้อ่านเลย น่ากลัวจังเลย มันพุ่งมาแบบไม่บอกเสียงนะผมจะ ห้องนี้ป่ะ เปิดดี เอ้ย โอเค ห้องนี้ อะไรเนี่ย ปิดก่อน คือว่านี่มันเป็นเปิดออกมา
อะไรได้ต้องเกมผี
เฮ้ย มีรูป อ้าว นั่งได้ปะเนี่ย โอเค นั่งได้ หยิบรูปมา คือยิง โอเค มี เอ่อ เอาลายมือการวาดรูป ให้ ศูนย์จุดห้า ครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว คือเหมือนมีคนยิงนะ เอ้ย ผมว่า สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด อะ ท่านผู้ชม เชื่อป่ะ ถ้าไม่ใช่แบบ ลบช่องเลย ไอ้ เกือบไปแล้วไง นี่มีคนดูน้อยๆอยู่ แต่ก็โอเค ไม่ได้ลบหรอวะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ <laughs> ผมโรคอะไรเนี่ย ฉี่แล้วผมโรคนะ โอเค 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 ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ ปิดประตูไม่ได้หรอ ห้อง ห้องครัวนะ มีอะไรห้องครัว นี่ไง มีกระดาษโน้ตเขียนไว้ บน อ่า นั่นเป็นภาษาที่ผมอ่านไม่ออกอะ งั้นไม่แปลนะ ผมอ่านไม่ออกจริง จริงจัง โอ้ มีเตาแก๊ส เอ้ย มีปลา คือผมสามารถจับปลามาดูได้เหรอ ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ผมได้ปลามา เอาไปต้มมาเนี่ย หรือไปทอด นี่เตา เตาแก๊ส เปิดอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ย เปิดอะไรไม่ได้เลย นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห ชีปะ อ่านไม่ออก เปิดแก๊สได้ปะ เปิดแก๊สไม่ได้นะ ห้องนี้แหละ นี่อะไรเนี่ย กระจกเหรอ เข้าประตูไม่ได้นะ ล็อกก่อนนะ ปิดประตูนะ รังอันนี้ เอ่อ ไม่มีอะไร เพราะมันเปิดไม่ได้ ไม่ใช่ทุกรังมาเนี่ย อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะ อะไรเนี่ย แมวเหรอ นี่แมวเหรอ ผมไม่สามารถเอาอาหารออกมาได้ เอ้ย นี่ไง นี่นี่นี่ เอาปลามาวางตรงนี้แล้วแมวก็มากิน ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงแบบผมปะ วันนี้เสียงจริงนะ เปิดออกไปอยู่ขวานี่นะ เชื่อผมปะ ดูถ้าแมวกินดีกว่า เอ้ย ร้องอะไร ไม่ต้องร้อง โอ้โห ไม่ร้องนะ โอ้โห ไม่ร้องนะ ไม่ไปได้ปะ พี่เห็นแบบผมปะ
Surprise, motherfucker.
ท่านผู้ชม เห็นแบบผมปะ ยืนอยู่นะ แปลว่าตอนนี้ผมต้องออกจากที่นี่แล้วสินะ ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า ผมออกได้หรือยัง ตอนนี้ผมออกได้หรือยัง นี่ผมยังออกไม่ได้ ผมออกไม่ได้ ผมทำอะไรไม่ได้ โอเคยังร้องอยู่ ถ้าไม่ร้องอ่ะ แปลกแน่เลย โอเคยังอยู่ เฮ้ย ผู้หญิง เจ๊ เจ๊จะทำอะไรอ่ะ เจ๊ รถไฟเสียเหรอ หรือว่าไฟเสีย เจ๊ เจ๊ เร็วเข้าไปหาเจ๊แกจริงเหรอเนี่ย เจ๊กูกินกูล่ะ เจ๊ เจ๊เอ้ยเหี้ย
Anjir, serem banget.
what the fuck what the fuck what the fuck เจ๊โอ้ oh my god เจ๊เอาโอ้โอ้เหี้ยหายใจเลยอุตส่าห์เตรียมใจแล้วเนี่ยยังใจหายโอ้
Gue harus keluar. Lah, kok dikunci?
ล็อกโอ้ล็อก cutscene ด้วยหรือว่าจะ
Hah.
ฮะหรือว่าจะเรียบร้อยฮะร้องไห้ตอนนี้
Lah, kok gue di sini?
โอ้ร้องไห้แล้วเหรอยังนี่ยังนี่
Gue harus.
ก็โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับชอบหรือเปล่าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมเออแต่ถ้าท่านผู้ชมสมมุติมันไม่เซฟผมก็ไม่เล่นต่อนะต้องต้องอะไรล่ะ